สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีปราบมาเลเนียอีกวิธีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวดูอาวุธก่อนนะ เซตอาวุธที่ใช้นะ ผมจะใช้ดาบเขี้ยวยาวนะครับ ใส่เท่าสงครามก้าวสุนัขล่าเนื้อนะครับ ในมือขวาเนี่ยใช้อาวุธเดียว ส่วนมือซ้ายเนี่ยจะเป็นตรามังกรนะครับ เพื่อใช้มนตรามังกร นะครับ กับดาบสายธาตุโลหิตนะครับ อันนี้เผื่อได้มีโอกาสเข้าใกล้ก็จะใช้ฟัน นะครับ เวลาเข้าใกล้เวลาเขาเลือดน้อยอ่ะ ส่วนมนตรามังกรที่ใช้ก็จะใช้ ลมหายใจเสื่อมสลายนะครับ กับเพลิงมังกร2อย่างนะครับ ก็วิธีการนี้จะเน้นการรักษาระยะห่างระหว่างตัวเรากับตัวละครอีก2ตัวนะครับ ซึ่งก็คือตัวมาเลเนียแล้วก็ summon ของเรานะครับ ซึ่ง summon ของเราเนี่ยผมใช้ที่ชีดาบทมิฬนะ ก็ระยะประมาณนี้นะ อันนี้ไกลไป นะครับ เราปล่อยเสื่อมสลายใส่เขาไปเรื่อยๆนะครับ ล็อกเป้าด้วยนะ ล็อกเป้าเราก็ปล่อย ดูว่าถ้าเขาสนใจเราแล้วพุ่งมาหาเราเนี่ย เราจะกดสไลด์นะครับ กดก้าวสุนัขล่าเนื้อเพื่อสไลด์หลบ แต่ถ้าเขาไม่มานะครับ เขาสนใจที่ชีเนี่ย เราก็ปล่อย ลมหายใจเสื่อมสลายซ้ำเข้าไปนะครับ จนกว่าเขาจะติดสถานะนะ คือถ้าติดเสื่อมสลายเนี่ย บวกกับตัวไฟ burn เลือดของ ที่ชีเนี่ย เขาจะลดเร็วมาก เราอย่าไปไกลมากนะครับ รักษาระยะนี้นะ แล้วดูว่าถ้าเขาจะพุ่งมาที่เราค่อยหนี นะครับ ถ้าเขาหัน ไปสนใจที่ชีก็ ปล่อยลมหายใจเสื่อมสลายไปเลย อันนี้ไกลไปนะครับ ให้เราขยับเข้าใกล้ ปล่อยท่านี้ นะครับ2 step แรกนะครับ วิ่งหนีธรรมดานะครับ กดวิ่งเร็วนะ กด O ค้างไว้นะครับ แต่ step ที่3เนี่ย ก็คือปลดล็อกนะฮะ ไอ้ที่เราล็อกเป้าไว้อะให้กดปลดล็อกแล้วก็ สไลด์หนีถึงจะพ้น โอเคเขากลับไปสนใจที่ชีก็ปล่อยเสื่อมสลายไปเรื่อยๆนะครับ ถ้า FP เหลือก้นๆหลอดเนี่ย แนะนำให้ใช้เพลิงมังกรนะ เพราะว่ากิน FP น้อยกว่า หลังจากเขาติดเสื่อมสลายแล้วเนี่ย ให้เราใช้เพลิงอย่างเดียวนะครับ กิน FP น้อยกว่า แล้วก็เขาลดเยอะกว่านะครับ เขาลดเยอะกว่า นะครับ ก็คือเราจะใช้หลังเขาติดสถานะแล้ว นะครับร่างแรกไม่ยากนะครับ สังเกตร่าง2นะ ตอนจะลงมากด ก็คือสไลด์หลบแล้วก็เดินธรรมดาเนี่ย ออกมาอีกนิดนึง ให้มันพ้นระยะที่เขาปล่อยพิษเสื่อมสลายนะครับ แล้วเราก็ปล่อยเสื่อมสลายสวนกลับไปเลยนะครับ เมื่อกี้ใช้ไฟเพราะว่ามันเหลือก้นๆหลอดนะครับ อันนี้เหมือนกัน สไลด์ออกให้ถูกจังหวะนะครับก็มีโดนบ้างนะครับนิดหน่อยนะครับเติมเลือดนะ ถอยออกมารีบเติมเลือดนะครับปล่อยเสื่อมสลายจนกว่าเขาจะติดสถานะนะครับเหมือนร่างแรกนะฮะเหมือนร่างแรก ถ้าติดสถานะแล้วเนี่ยเห็นเป็นปุ้งๆอย่างนี้แล้วนะครับก็เปลี่ยนเป็นเพลิงนะเพลิงมังกร เติมก่อนนะ โอเคท่านี้เนี่ยโชคดีที่เขาใช้ซ้ำแล้วก็อยู่ไกลเรานะครับเขาจะโดนค่อนข้างเยอะนะเนี่ยตายแน่นอนเอา เพราะว่าหนึ่งคือเขาติดสถานะเสื่อมสลายไปแล้วนะครับ แล้วมาโดนไฟซ้ำอีกนะฮะ
Extraordinary. The mark of a true lord.
ก็สำหรับไอเทมที่ใช้ภายในคลิปนี้นะครับคิดว่าน่าจะหากันมาไม่ยากนะครับก็น่าจะมีคนทำคลิป
Dear Miquella.
มามากพอแล้วนะว่าแต่ละอันเก็บตรงไหน
Dearest Miquella.
นะครับยกตัวอย่างเช่นดาบ
My brother.
คาตานะนะครับดาบเขี้ยวยาวเล่มที่ผมใช้อยู่นะครับ
I finally met
ก็ได้มา จากการทำ quest ของยูระนะครับ
my
ก็สำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับขอให้เล่นเกมให้สนุกครับสวัสดีครับ